ผักหามีว่าเจียวไปปลูกแล้วครับอันนี้ผักกระเจียวลงหนองครับ
มาแต่แสนเนาะครับเนี่ย
ตะไคร้อันนี้มาจากคุณแหละครับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามหมดแล้วครับ
บระเบิดยังไงมันมาแต่เสรภูมิหมดเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้ เอาอันนี้มาแต่บรบือนั่นเจ้ามาแต่คุณ
มีอย่างเนี้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มางานสภาเกษตรกรแห่งชาติ
แม่นครับ
ที่ท่าพาขอนแก่นครับ เป็นงานที่สุดยอดครับเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนร่วมกับไปรษณีย์ไทย ส่งออกผลิตภัณฑ์
แม่นสุดด้านครับสุดด้าน
ของเกษตรกรเฮาครับ
ของเกษตรกรพวก
ให้ได้เกิดรายได้
แม่น
มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนกลางเป็นกองกลางส่งเสริมให้นะครับ
ผลักดันโครงการนี้มาให้
เพราะฉะนั้น ครับ
พี่น้อง บ้านเฮา
ครับ
เกษตรกรผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้ก็มาเด้อก็มาหามื้อนี้แล้วก็ถ่ายไว้เรื่อยๆหาบอยู่นี่จังชั่วโมงหนึงนะครับ
หนักแล้วครับ
เออ
บ่ว่าสิเป็น
ผักต่างๆแหละครับ
ผักบกผักบกผักน้ำ
ลงให้ ผักบัวบกผักทุกอย่างครับตะไคร้
ครับ
ก้าที่มื้อนี้ก็สิไป ตำนี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละ
ครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีครับเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรครับ
พี่น้อง แม่นครับ
ต่อไปนี่ พูดถึงว่าเขาสิมีรายได้
ครับรายได้เกิดขึ้น
เกิดขึ้นหลายครับกำหนดราคาผลผลิตของเราได้เองเพราะว่ามีตลาดกลางมีกองกลางจากสภาเกษตรกรแห่งชาติครับเพิ่นมาดูแลมื้อนี้ท่านประธานมาเอง
ครับผมมาเองครับมาเองโครงการของคนมาเองเลยลงมาเลยผลักดันแม่น
ครับผม อีกสักหน่อยเพิ่นจะขึ้นปราศรัยนะครับ ให้ความรู้แล้วก็ให้โอกาสให้ช่องทางกับพี่น้องเกษตรกรได้มีแนวปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันที่ดี
ครับผม
มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับไปรษณีย์ไทยนำส่ง
ครับ
ทั่วไทยแล้วก็ส่งออกนอกได้ครับตอนนี้โดยเฉพาะมะม่วง
ครับแม่นครับมะม่วง
ผมกำลังบอกถึงบักม่วงของอีสานเขามีหลายพันธุ์
แม่นครับแม่น
แล้วก็สามารถที่จะเก็บให้ยืดอายุได้
ครับผม
ในการส่งออกได้กินแบบสดๆใหม่ๆหอมๆรับประกันคุณภาพ
ครับแม่น นี่ พี่น้องบ้านเฮาก็สิได้กิน
ผลผลิตโดยเกษตรกรไทยส่งไปแล้วบ่ได้เสียหายครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ยอดเป็นโอกาสดีครับ
คันเกษตรกรรวยแล้วก็อย่าลืมจ้างหมอลำไปฉลองนะครับเด้
ครับแม่น
อครับผมขอบคุณมากครับไพบูลย์เสียงทองครับ
อย่าลืมนะครับครับขอบคุณมากสวัสดีครับหมอยันสวัสดิ์ครับผม
เอาไหม